ตอนนี้มาแล้วล่ะครับ อาจารย์มนต์ชัย คงธนภักดีนะครับ DiNapoli Expert Thailand อยู่กับพวกเราครับ สวัสดีครับอาจารย์มนต์ชัยครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาล่ะ โอ้โหช่วงปลายปี ถึงแม้ว่าตลาดไทยจะเงียบเหงา แต่ตลาดในต่างประเทศ ถ้าดูในราคาสินทรัพย์ก็ยังดูคึกคักอยู่เหมือนกันนะอาจารย์นะ เดี๋ยวให้อาจารย์วางเกมก่อนว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องดูอะไรยังไงบ้างฮะอาจารย์ฮะ
ครับ ก็ยกเว้นตลาดไทยนะฮะที่มีปัญหาโดยเฉพาะของประเทศเรานะฮะตลาดอื่นเนี่ยทุกตลาดเกือบทุกสินทรัพย์เนี่ย ถ้าเราไป track ดูเนี่ย สังเกตว่า หลายสินทรัพย์เนี่ย ทำ 52 week high ก็เป็น ในมุมมองของเทรดเดอร์ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเป็นการทำ new high ในรอบปี บางอันถึงกับทำ all time high เลยอย่างตลาดS&P นะหรือว่าเป็นดาวโจนส์หรือว่าตลาดทองนะฮะอันนี้ถ้าเรามองว่าวิธีการเทรดของเราในของปีหน้าต่อไป ตอนนี้เราแน่นอนเรามองเห็นแล้วว่า ลักษณะการทำ all time high อย่างนี้นะฮะ ทำ high ใหม่เนี่ย คิดว่าตลาดมุมมองของนักลงทุนทั้งหมดเนี่ยของเป็นที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ยก็คงมองว่าคงมีโมเมนตัมต่อเนื่อง นะครับแต่ที่โมเมนตัมต่อเนื่องเนี่ยเราก็ต้องถามตัวเองว่าเราอยู่ในภาวะที่มัน valuation มันเป็นยังไงอยู่ในภาวะโซนที่เป็น bubble หรือยัง ถ้า bubble แล้วเนี่ยมันจะเริ่ม มีสัญญาณเปลี่ยนที่ตรงไหน สิ่งสำคัญก็คือเราต้องหามองแนวรับแนวต้านของตลาดนะฮะตอนนี้คือถ้าเรามองเนี่ยผมคิดว่าเราคงถือใต้อย่างต่อเนื่องในตลาดที่ทำ all time high อย่างจะไม่ว่าจะเป็นทองหรือว่าสินทรัพย์อื่นๆที่เป็นโลหะต่างๆนะครับแล้วก็เฉพาะตัวของตลาดอเมริกาด้วยเรื่องของหุ้นต่างๆนะครับก็โอเคอย่างที่ยังถือต่อแต่นี้ถ้าเกิดปัญหาว่ามันเกิด bubble หรือเป็นไปชนแนวต้านต่างๆนะฮะแล้วเกิดมีการ collapse ลงมานะฮะ เราต้องมองสำคัญเลยว่าตลาดจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเริ่ม trigger ที่เมื่อไหร่ซึ่งผมมองเลยว่าตอนนี้ถ้าดาวโจนส์ตอนนี้เราเกิน 4,000 47,400 ขึ้นมาที่มันเคยมีแนวต้านแล้วมีการทิ้งตัวลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแล้วกลับขึ้นมาได้เนี่ยอย่าให้มันย้อนกลับมาที่ 47,400 แต่มันอยู่ที่ 48 กว่าๆตรงนี้นะครับตอนนี้จะเป็นสัญญาณแรกเลยว่าการเบรกขึ้นไปแล้วไม่ผ่านแต่นี้ S&P เนี่ยก็อยู่ที่ 6,600 ตอนนี้เราก็เกินขึ้นมาแล้วพอสมควรแล้วคงถือต่อไปนะแต่อย่าให้มันต่ำลงมา
ครับ
ถ้าหลาย ๆ ตัวมีการต่ำลงมาจุด support ที่เราให้ไว้เนี่ยเราต้องมองแล้วว่าตลาดเริ่มมีการเสียทรงของการขึ้นโมเมนตัมตรงนี้
อืม
อาจจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบ ของ correction แรง ๆ หรือว่าเปลี่ยนเป็นรูปแบบเป็น bearish เลยได้ อันนี้สำคัญนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นNASDAQ ก็ 22091 ทองเนี่ยสำคัญ
อืม
เรามีตัวเลข 4380 ที่ทำ high ก่อนหน้านั้นเมื่อประมาณหลายเดือน แล้วก็ทิ้งลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควรหรือประมาณ 3,000 กว่าๆด้วย แล้วก็กลับขึ้นมาได้ ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณสัก 4,500 บวกลบ
อืม
นะฮะขึ้นไปตรงนี้อย่าให้มันต่ำกว่า ถ้าต่ำกว่าแสดงว่าตามเทคนิคคือการทำ false breakout คนที่ถือทองตรงนี้โอเค มีโมเมนตัมต่อสมควรจะถือต่อต่อเนื่องนะครับ อันนี้สำคัญอย่าให้ต่ำกว่านะฮะตอนนี้อย่าเพิ่งดีใจเพราะว่ามันหลายครั้งที่มันทำ all time high แล้วคนก็ให้เป้าไปว่าเป็นเท่าไหร่ครับ 5,000 เหรียญ หมื่นเหรียญก็ได้อย่างเงี้ยก็คือมันก็เป็นเรื่องของรูปแบบของราคาที่เราไม่สามารถจะทำนายได้ว่ามันจะไปจบที่อะไรแต่ว่าถ้า resistance สำคัญตรงนี้ถ้าเรามองนะครับของดาวโจนส์ผมว่าให้ตัวเลข 50530 ตรงนี้เป็น resistance ถ้าไปชนตรงนั้น มันขึ้นก็เอาคงไปได้ไกลจากตรงนี้จาก
อืม
agenda ของเรื่องของค่าเงินเฟ้อที่เริ่มลดค่าลงของ CPI ที่เราอ่านได้ 3.7 ที่ผ่านมา GDP ของตลาดอเมริกาดีขึ้นทุกอย่างมัน support ตรงนี้ แต่ว่าต้องถามตัวเองว่ามันจะเกิดภาวะ bubble แล้วกัน valuation มันเกิดขึ้นไปเยอะหรือยังนะครับ S&P ก็ 7490 ถ้าเป็นNASDAQ 25035 ตอนนี้สำคัญเลย ตอนนี้จุดทองเนี่ย มันอยู่จุดที่เป็น critical ของ DiNapoli Resistance 4516 4545 เนี่ยรู้สึกว่าจะขึ้นไปชนแล้วตรงนี้ปัดตอนนี้ทองอยู่ trade อยู่ประมาณ 4,500 แสดงว่า
ครับ
test ตรง resistance ตรงนี้แล้วยังไม่ผ่านสำคัญว่าคนที่จะเข้าไปพัวพันตรงนี้อย่าพยายามไปสร้าง position อยู่ที่เป็นแนวต้านตรงนี้ ถ้ามันมีการ correction มันจะลง correction ได้ลึก แต่สมมติถ้ามี momentum ผ่านขึ้นไปนะฮะผ่านได้เลยนะครับ จากจุดตรงนี้เราจะมีตัวเลขถัดไปที่ 4,800 กว่าถูกไหมฮะตรงนี้
โอ้โห เอาเอาเดี๋ยวให้ไปดูกราฟกันดีกว่า
นะฮะ ประมาณ 4850 49 ก็ใกล้ๆประมาณ
ครับ
5,000 ตรงนี้นะฮะคงไปได้อีกเยอะตรงนั้น แต่ว่าต้องรอให้จุดจบของปีนี้ แล้วก็มีโมเมนตัมต่อของช่วงต้นสัปดาห์ของปีหน้า แล้วมันสามารถเลยจุดที่เป็นแนวต้านตรงนี้ได้ เราก็คิดว่าพอถึงจุดนั้นปุ๊บเราตัวตรง 4516 4545 เป็น support ของเราต่อไปเหมือน trailing stop ตรงนี้ แล้วก็คงวางเป้าหมายได้ประมาณใกล้ๆ 5,000 จากตรงนี้นะครับ
ครับ คุณผู้ชมจำตัวเลขเหล่านี้ไว้นะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูกราฟไปพร้อมๆกันนะครับเอ้าเราไล่กราฟกันเลยฮะ
นะฮะ ครับ
ไปที่ค่าเงินดอลลาร์ก่อนเลยครับ dollar index ครับ
ครับ อันนี้ก็เราคงทราบอยู่จากเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเรื่องของ CPI ที่ลงมาเหลือ 3.7 นะครับ มีการลดดอกเบี้ยประมาณ 2-3 ครั้งแล้วในปีนี้
อืม
นะครับ แล้วก็เรื่องของ GDP ของตลาดอเมริกาก็ส่งมาผลว่ามีโอกาสที่จะมีโอกาสลดดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจดีนะครับเงินเฟ้อลด ทางเฟดก็มีไม่ต้องมานอนระวังเรื่องของภาวะของ เงินเฟ้อที่จะกลับขึ้นมานะเพราะว่ามันลดค่าลงมานะตอนนี้คงพักชั่วคราวว่ามีโอกาสที่จะลดได้ในช่วงปีหน้าอาจจะกี่ครั้งก็แล้วแต่ก็ต้องฟังนโยบายแต่ทาง support ตรงกราฟเนี่ยมัน support เรื่องของ agenda ของบริบทตรงนี้แล้วว่า dollar index คงอ่อนค่าโดยเฉพาะยิ่งมันเคยผ่านที่ 98.35 แล้วไปชนตัวเลขที่เราเคยให้ไว้ประมาณ 100 ถึง 101 แล้วก็ลงมาตามที่เราคาดการณ์ว่าเป็น resistance ตรงนี้การต่ำมา 98.35 ผมคิดว่าด้วย agenda ของบริบทนะของตลาดของทางเศรษฐกิจตรงนี้เรามีโอกาสจะกลับลงไปที่ประมาณ 94 ถึง 95 อีกรอบหนึ่ง
อืม
การอ่อนค่าของดอลลาร์ซึ่งเป็นก็ส่งผลให้ราคาทองพุ่งขึ้นมาจนทุกวันนี้นะครับแต่นี่คงต้องดู
ครับ
นะฮะ
โอเค อ่ะอันนี้ให้มาดูค่าเงินเราด้วย นะฮะ
ครับ อันนี้สำคัญเพราะว่าการที่จะบอกว่าหุ้นของบ้านเราจะขึ้นได้อย่างแรงไม่แรงมันต้องดูที่ว่า GDP ของเราจะดีหรือเปล่า GDP ก็เราต้องดูภาวะเศรษฐกิจนะครับการส่งออกเป็นยังไง
อืม
การท่องเที่ยวเป็นยังไงการลงทุนกลับมาเป็นยังไงนะฮะก็ government spending บ้านเราก็คือพยายามทำอยู่แล้วแต่ในวันที่15เดือน9เนี่ยเราเคยพูดถึงว่ามีโอกาสผมให้กราฟตรงนี้ไว้ตั้งแต่ประมาณเมื่อประมาณเดือน9นะครับว่ามันน่าจะลงไป test ประมาณ DiNapoli support หรือเป็น trend channel ที่ประมาณ30บาทของ US ของไทยบาท
อืม
ซึ่งตรงนี้มันใกล้เคียงผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะลงมาแตะที่30ประมาณตรงนี้แล้วน่าจะมีการ rebound ทางเทคนิคแต่ว่าถ้าหลุดตรงนี้เนี่ย อันนี้สำคัญเลยหลังจากหลุด30ผมคิดว่าเรา GDP ของเราน่าจะมีปัญหาจากการ
ส่งออกที่มีปัญหาค่าเงินบาท
เรื่องของการลงทุนนะต่างๆการส่งออกแล้วก็เพราะว่าค่าเงินบาทแข็งการท่องเที่ยวตอนนี้ถ้าไปดูนะหลายคนต่างชาติที่เข้ามาเมืองบ้านเราเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าแพงมากทุกอย่างแพงไปหมดเลยเทียบกับเงินของเขาโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นที่เกาหลี
ยกเว้นหุ้นนะไม่แพงครับ
นะฮะ ตอนนี้ก็คือนักท่องเที่ยวคงหายแน่นอนคนจีนก็หายไปแน่นอนแต่นี่ก็ส่งกระทบแน่นอนว่า GDP ของเราเนี่ยน่าจะ เข้าสู่โซนที่เป็นเริ่ม negative ของปีหน้าถ้าไม่สามารถแก้ปัญหาเงินบาทตรงนี้ได้ โดยเฉพาะยิ่งถ้าหลุดมา28บาทตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันจะไปย้อนยุคช่วง 1995-96 ก่อนที่จะเกิด IMF ตรงนี้ซึ่งตรงนี้เศรษฐกิจของเราน่าจะหยุดชะงัก
ครับ
และน่าจะมีผลระยะยาวเลยเพราะว่าถ้าเราไม่แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะฮะตอนนี้สำคัญเลยว่าเราคงต้องจับตาดูว่ารัฐบาลจะมีทางออกตรงนี้ยังไงนะครับ
ไอตัวนี้ให้คุณผู้ชมดูเพราะอะไรเพราะว่าต่างชาติเขาดูตัวนี้เหมือนกันถ้าหลุด30บาทก็อาจจะมีการโดนถล่มได้ในเชิงของค่าเงินบาทที่อาจจะซื้อค่าเงินอะแล้วทำให้เราแข็งมาที่28ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น
นะฮะ
ปัจจัยที่อยากให้คุณผู้ชมติดตามดูด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไปกันต่อครับอาจารย์ครับนี่คือทองครับ
ครับอันนี้น่าจะเป็นวันประมาณเดือนหนึ่งที่แล้วที่ผมให้รูปแบบของราคาที่ลงมาหลังจากที่มันทะลุลงมา 4080 4120 แล้วก็มีการ rebound ขึ้นมาแล้วก็ให้ว่าการ rebound ของ trend เนี่ยเป็นกรอบ trend channel อย่างนี้เป็นแนวต้านที่สำคัญคือจุดที่เป็น A คือตอนนี้ก็คือวันนั้นที่เราคุยเนี่ยเหมือนกับว่าถ้า rebound อย่างนี้สั้นๆแล้วไม่สามารถจะ maintain ของที่กรอบ trend channel สีน้ำเงินได้ถ้าหลุดลงมาเนี่ยเราให้เป้าหมายลงมาถึงประมาณ 3,500 ถึง 3750 ซึ่งเป็นการ
อืม
throwback ของราคาที่เป็นแนวต้านก่อนหน้านั้นกลับมาที่ support ซึ่งเป็นจุดซื้อที่ดีปรากฏว่ามีการออกไปข้างๆแล้วก็วิ่งไปตามกรอบ trend channel ที่เป็นสีน้ำเงินที่เราให้ไว้ตรงนี้แล้วผมก็บอกว่าจุดที่เป็นจุด A เนี่ยเป็นจุดสำคัญเพราะเป็นการไป test ใกล้ๆ high เดิมที่ 4380 ตรงนั้นมันมีคนติดอยู่ถ้าตรงนั้น test แล้วออกไปข้างๆไม่ผ่านทะลุลงมาเนี่ยมันจะทำรูปแบบ ABC ลงมาข้างล่างได้ลึกปรากฏว่ามีการไป absorb ราคาที่ประมาณ 104380 ที่เป็น high เดิมและทะลุผ่าน ซึ่งตัวเลขต่อไปที่ผมให้คือจุด B ที่ประมาณ4516 4545 ซึ่งเป็นทุกวันนี้นะที่ตอนนี้ราคาขึ้นไปแตะแล้ว
ไปดูกัน อันนี้ล่าสุด
เมื่อตัวเลขตรงนี้นะฮะ
ครับ
ตอนนี้สำคัญถ้าเรามอง เรากราฟล่าสุดเนี่ยตอนนี้ขึ้นไปแตะละสังเกตว่าเรามีการทำ4526 ประมาณเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ 4500 ตรงนี้ key สำคัญเลย 4516 4545 ในมุมมองของที่เป็นการใช้ DiNapoli Resistance เนี่ยเป็น key ที่เป็นนัยสำคัญว่าเป็นระดับ yearly ที่เป็นแนวต้าน เราต้องดูว่าตรงนี้จะสามารถผ่านได้หรือเปล่าสำหรับคนที่เทรดโดยใช้ Fibonacci หรือ DiNapoli ที่เป็น resistance ตรงนี้ผมจะไม่เข้าไปซื้อโดยเด็ดขาด เพราะว่า เป็นแนวต้านสำคัญระดับ yearly เลยเราอาจจะไม่ผ่านอาจจะขึ้นไปได้บวกลบนิดนึงนะครับ เพราะว่า ต้องบอกคือในภาวะที่การ break high 4380 แน่นอนคนที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ยก็มุมมองที่ bullish ทุกคนไม่มีใครมองเป็น negative แน่นอนอยู่แล้วนะจากจุดตรงนี้สำคัญก็คือว่าเรารอให้ตรงนี้ manifest ตัวเองผ่านให้ได้หรือเปล่าตรงนั้น แต่ว่าต้องการที่จะเข้าสมมติตรงนี้สมมติมันไม่ไปแล้วไม่ผ่านออกข้างๆไป จุดที่เข้าที่สุดก็คือ 4380 ที่มันเบรกนี่แหละเป็นการ throwback ของราคาจะกลับเข้ามาได้สำหรับคนที่ miss โอกาสในการที่ตอนที่ break out แล้วไม่ได้ไปเล่นเพราะกลัวว่าเบรกแล้วไม่ผ่าน อาจจะต้องรอมันย่อกลับมาที่มัน support ตรงนี้แล้วก็ดูจังหวะราคา แต่ห้ามต่ำกว่า ฉะนั้นถ้าเราเข้ามาซื้อ 4380 ตรงนี้ครับ stop loss เราไม่ไกล ถ้าต่ำ 4380 ลงมาเป็นแท่งยาวๆลงมาเนี่ย ก็แสดงว่าสิ่งที่เราคาดคือสิ่งที่เลย 4380 ถึง 4516 เนี่ย เป็น false break
ครับ
นะฮะ แต่นี้สำคัญคือถ้าตรงนี้สามารถผ่านได้ เป้าหมายต่อไปคืออะไร เราลองมาดูกราฟที่ 4.7 น่าจะเห็นภาพเพิ่มขึ้นนะครับอ๋อ 4.7 ไม่มี
โอ้โห ไม่มีอันนี้ทอง
4.6 อันนี้นะครับคือผมให้ต่อไปก็คือตัวเลขกราฟที่หนึ่งก็คือ
ครับ
498 49 48 กว่าๆถึงประมาณ4,000ประมาณ 5,000 ถูกไหมฮะในกราฟแรกในชาร์ตแรกที่ผมให้ตัวนั้นเป้าหมายต่อไปซึ่งไม่ได้วาดตรงนี้ผมคิดว่า
อ่า ครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู
จากการใช้DiNapoli เนี่ยเราวาดต่อไม่ได้แล้วพูดตรงๆว่า ค่าใช้ tool อะไรตรงนี้มันไม่มีตัวที่เป็นแนวต้านสำคัญละตรงนั้นคงต้องมองว่ามันเป็นแนวต้านเล็กๆที่ประมาณ 5,000 ดูว่ามันจะผ่านตรงนี้ได้หรือเปล่าเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผม
นะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้สังเกตตรงนี้ก่อน 4,545 เหรียญนะครับไปดูนี่ฮะ โอ้โหหลังๆมาแรงเหลือเกินเงินฮะครับ
Silver Silver เนี่ยผมยังจำได้ผมเคยเทรดกับคุณโจคุณโจเคยเล่าให้ฟังว่าประมาณที่50เหรียญก่อนหน้านั้นที่ก่อนที่มันขึ้นมาชน50เหรียญเมื่อประมาณ10กว่าปีก่อนแล้วลงไปลึกมากตอนนี้มันเบรกขึ้นมาอย่างง่ายดายที่โดยที่ทุกอย่างเนี่ยมันก็โอเคนะตามตลาดทองแต่ว่าการสังเกตว่าการขึ้นตัวของ silver รอบนี้มันขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญคือเลย ราคาทองมาอย่างทองรู้สึกบวกประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณเท่าที่ทราบประมาณ 70%หรือไงประมาณนี้ แต่ทอง silver บวก 130ทีนี้แล้วผมก็มานั่งวัดดูว่า สมมติถ้า silver ผ่านตรงนี้ไม่มีแนวต้านแล้วมีสำคัญคือ 65.33 ซึ่งมันเลยมันขึ้นมาตรงไหนนะฮะต่อไปเนี่ยคือ 85.75 ซึ่งมันขึ้นมาเยอะ การขึ้นของ silver เนี่ย เป็นปัจจัยหนึ่งของการผลิต เรารู้ว่า โลหะตัวนี้ ผมคิดว่าน่าจะมีผล สมมติถ้ายัง maintain ระยะยาวราคาสูงอย่างนี้ มันน่าจะมีผลต่อ inflation ในอนาคตได้
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
นะครับ
เนี่ยกำลังจะถามอาจารย์วันนี้เราเห็นภาพทอง
นะฮะซึ่ง
ขึ้นนะฮะเงินมาแล้วทองแดงมาแล้วมันกำลังบ่งบอกอะไรครับอาจารย์ครับกับพวกที่เป็น precious metal พวกนี้ครับ
คือสำคัญเลยทองเนี่ยเป็น instrument ของการเก็งกำไร เรารู้อยู่ทองคงว่าจะไม่ผลิตอะไรไม่ได้มากนัก แต่ silver กับ copper เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบในการผลิตทางอุตสาหกรรม นะฮะส่วนที่เรามองตรงนี้การขึ้นมาด้วยการเก็งกำไรส่งผลให้ตัวราคา
อืม
silver ในตลาดโลกเนี่ยกับ copper ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะมองว่าถ้ายัง maintain ในระดับนี้ต่อไปเรื่องจากการเก็งกำไรแล้วราคาสูงอย่างนี้ มันน่าจะส่งผลย้อนกลับมาเรื่องของ inflation ในอนาคต ซึ่งหลังจากมี inflation สมมติมันเป็นอย่างนั้นตามที่เราคาด สมมติ 65 เนี่ยมันไม่ย้อนกลับลงมา ถ้า 65 ย้อนลงมานี่ก็แสดงว่ามันอยู่เดียวอยู่ จังหวะเดียวกับ 4545 ของทองที่ตรงนี้ก็คือเบรกไม่ผ่าน
ครับ
แต่ถ้ามันเลยขึ้นไปต่อนะครับ
อืม
ไป 85 เนี่ยค่อนข้างมีผล negative ต่อเศรษฐกิจโลกเหมือนกัน ก็คือเกิด inflation inflation ทำไงครับ ตัวเลข 3.7 ของ CPI ของอเมริกาน่าจะย้อนกลับขึ้นไป และเฟดจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ย
อ๋อ ครับ
ตรงนี้ดอลลาร์จะกลับเข้ามาแข็งค่า สมมติถ้าเรามองภาพฉากเป็นฉากๆลงไป สมมติดอลลาร์กลับมาที่ประมาณเท่าไหร่เช่นประมาณ 94 96 ตรงนี้ ปรากฏว่ามี inflation data ขึ้นมา
อืม
มันจะมีการ rebound จากตรงนี้ เงินบาทลงมาที่ 28 มีการ rebound เช่นเดียวกัน ถูกไหมครับเป็นการอ่อนค่าเพราะเฟดมุมมองของ
ครับ
inflation ตอนนี้เราก็มองเป็นฉากๆต่อไปว่าตัว silver ตรงนี้ น่าจะต้อง หลุดลงมาต่ำกว่า 65.33 ไหม ทำให้เกิดภาวะเหมือนการเก็งกำไรและการย้อนลงมา
อืม
จะทำให้ inflation ในอนาคตน่าจะดูมุมมองที่จะดีขึ้น
ครับ
ถ้าดังต่อเนื่องต่อไป ผมคิดว่าผลลัพธ์ทาง negative น่าจะกลับมาในทางเศรษฐกิจและสินทรัพย์อย่างจะมีการ
อืม
rotate เปลี่ยนใหม่ตามมุมมองที่เรา พูดถึงก่อนหน้านี้นะครับ
ครับอ่ะนะฮะวันนี้เปิดประเด็นเลยนะคุณผู้ชมนะที่แรกนะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองจับตาดูเรื่องพวกนี้นะครับเรื่องราวของ เงินเรื่องราวของทองแดงนะครับที่วันนี้ถูกไล่ราคาขึ้นไปดูซิว่าจะไล่แค่นี้หรือว่าจะไปยาวซึ่งอันนี้จะกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราจะต้องจับตาในปี 2026 ล่ะครับ
อยากฝากตรงนี้อันหนึ่ง 4.7 ตรงนี้นะครับว่าถ้าเราจะดูว่าทองเนี่ย
ครับ
จะ action หรือเปล่า ถ้า silver เริ่มทิ้งตัวลงมาก่อน เพราะว่ามันขึ้นไปแรง ต่ำกว่า 65.33 ให้ถามกลับไปมองทองทันทีว่ามี action ยังไง เพราะเป็น positive correlation กัน มันจะเกิดการกลับตัวของ
ครับ
silver ก่อนแล้วไปกลับตัวที่ทอง
อ่าโอเค
ในมุมของเทรดเดอร์ตรงนี้ต้องมองเลย เพราะว่าทองอาจจะเลยแบบคนเทรดเพลินกันไปวิ่งไล่ราคา ปรากฏว่า silver ถูกทิ้งอย่างแรงเลยทะลุ 65.33 ตรงนี้เป็นการ
ครับ
false break แล้วย้อนลงมาเป็นรูปแบบแท่งที่เป็น negative เยอะๆ ให้หาไปมองทันทีทองที่ทันทีว่ามี action ยังไงกับ 4545 ที่เรามองอยู่
ครับผมเอาละนะฮะ
นะครับ ครับ
ไปต่ออันนี้คือบิตคอยฮะ
บิตคอยนะฮะ ในช่วง2-3เดือนที่ผ่านมาน่าจะ underperform ทุกอย่างเพราะขึ้นมาเยอะพอสมควรก่อนหน้านั้น เราคงมองว่าคนที่จะเข้าบิตคอยตอนนี้เทรนของการ up momentum เนี่ยมันถูกหลุดมาแล้วแหละ การรูปแบบนี้น่าจะเป็นการ throwback ราคา คนที่จะเข้ามาบิตคอยให้ไปมองที่ประมาณ 60,000 69,000นะจากจุดที่มันเคยขึ้นมาชนเมื่อหลายปีก่อนแล้วลงไป 18,000ตรงนี้เป็นแนวรับที่ดี กลับเข้ามาที่ของบิตคอยผมคิดว่าเป็นจุดที่safe
อืม
ที่จะกลับเข้ามาซื้อ แล้วก็ stop loss ไม่ไกลนะฮะถ้า
ครับ
รูปแบบทางเศรษฐกิจของสินทรัพย์อื่นยังโมเมนตัมขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
โอเคครับผมเพราะฉะนั้นดูจุดนี้ไว้นะครับแต่ว่าโดยเทรนด์มันหลุดเทรนด์แล้วใช่ไหมอาจารย์
นะ ครับ หลุดเทรนแล้วในภาพระดับเป็น medium ระดับ monthly weekly กับ daily โอเค แต่ว่าถ้าดูกราฟ yearly อย่าลืมแต่ลองไปดูนะฮะลองกลับไปดูกราฟคนที่เป็นเทรดเดอร์ดู 69,200อะครับ ตอนที่มันชนมาแล้วลงไปประมาณตั้งหลายปีอะมันเป็นการเบรกขึ้นมาตรงนี้
อืม
และมีการ throw back ในรูปแบบของกราฟที่เป็น yearly จุดตรงนี้เป็นจุดที่เข้าที่สมมติที่น่าจะ safe side เพราะเป็น support ที่สำคัญในระดับ yearly
ครับผม
นะครับแล้วก็ stop loss คงไม่ไกลไม่ไกลอย่าต่ำกว่า 69 200 69 ลงมา แล้วมีการทิ้งลงมาก็คือจบก็game over แต่ว่าถึงแม้ตรงนั้นมันทิ้งลงมา ผมคิดว่าหลังจากต่ำกว่า 69 200 มันจะย้อนกลับขึ้นมาให้ได้ออกเท่าทุนที่ตรงประมาณตรงนั้น 69 200 ใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ ครับผมไปที่ดาวโจนส์ฮะนี่ฮะ ทำไฮอยู่ครับ
ครับดาวโจนส์นะฮะเราเคย 47,400 ที่บอกว่าขึ้นมาแตะหลายรอบแล้วพยายามโชว์ลงมา ก็พยายาม throw back ลงมาใกล้ๆ 45073 เนี่ยแล้วเราเคยพูดมุมมองว่าของเมื่อเดือนที่แล้วว่าต้อง make or break จะทิศทางเลือกยังไง จะกลับขึ้นไปถึง 47,400 หรือว่าต่ำ45073 ถ้าต่ำลงมาก็แสดงว่าเป็นการ false break แต่ปรากฏว่ารูปแบบหลายหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีการขึ้นอย่างต่อเนื่องเบรกกลับขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็น่ามีโอกาสที่จะปิดเป็นแบบ all time high แล้ว5 52 week high ก็คือคนที่เทรดในตลาด equity ก็ยังคง maintain momentum ในการถืออยู่นะครับ แล้วก็คงต้อง track เรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจกับเรื่องของนโยบายทางเฟดอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เป้าหมายที่สำคัญ มันอยู่ไกลมากก็55587 เนี่ยก็คงยังคง carry ต่อไปได้ ผมคิดว่า โอเคในการที่จะเข้าแต่จะย้อนกลับลงมา ตอนนี้สมมติว่าถ้าเราเทรดแบบในมุมมองของเป็นเทรดเดอร์เรายก trailing stop จาก 45073 ขึ้นมา 47400 แล้วกัน ถ้าลงมาต่ำกว่าครั้งแรกก็แสดงว่ารูปแบบจะไม่ใช่เราหรือไม่ ก็คือเรายก trailing stop ไปเรื่อยๆ แล้วก็ carry ของ position ของเราที่เทรดไปเรื่อยๆนะครับในหุ้นต่างๆที่เราถือในตลาดที่ตลาดของอเมริกานะครับนะ
ครับ เอานะครับ
ครับ
ตลาดหุ้นไทยครับ
ตลาดหุ้นไทยหลังจากที่เราให้มุมมอง 13,300 1,330 ตรงนั้นนะแล้วก็ช่วง S&P 6,600 มันขึ้นมาแล้วแหละแบบมันชนแบบว่า S&P ก็เลยไปเราไม่เลยก็เป็นมุมก็เป็นความจริงที่เรารู้กันอยู่ว่าบ้านเรามีปัญหาของประเทศเราส่วนตัวนะครับแล้วก็ถอยลงมาจากเราให้รูปแบบราคาที่บอกว่าMACD
อืม
ระดับ weekly ที่เป็นเส้นสีส้มๆมันตัดลงมาแล้วจากนั้นมันก็ยัง maintain ลงมาอยู่ระดับข้างล่างนะครับคิดว่าคงไม่มีอะไรแปลกใหม่จากตรงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาวะเงินบาทที่แข็งค่าตรงนี้น่าจะส่งผล ในปีหน้า เรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจหุ้นก็คงไม่น่าจะขึ้นหน้าก็คงขึ้นบางกลุ่มแบงค์ที่ขึ้นมาก็คือเรื่องจากอะไรการลดดอกเบี้ยแล้วก็กลับขึ้นไปเล่นยิวของ
อืม
dividend จากตรงนั้นแทนอย่างอื่นผมคิดว่าไม่น่าจะฟื้นตัวอะไรมากนักแล้วก็สำคัญอย่าให้ต่ำกว่า1210 ตรงนั้นถ้า1210ทะลุลงมามันน่าจะลงมาแตะ1165แล้วมีการ
ครับ
rebound กลับขึ้นไปแต่ถ้าหลุด 10 channel ตรงนั้นซึ่งจะหลุดได้เนี่ยมันน่าจะมี negative เรื่องของทางเศรษฐกิจระดับโลกสมมติว่า จังหวะเดียวกันเกิดภาวะเงินเฟ้อกลับขึ้นมา
อืม
เฟดเริ่มขึ้นดอกเบี้ย เซ็ตมาอยู่ที่1165กำลังจะหลุดไม่หลุดมันจะหลุดตรงประมาณตรงนั้นแหละครับด้วยบริบทอย่างนั้น นะครับ
อืมครับผม
ครับ
อ้าวนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนะครับอาจารย์ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะสิ้นปีแล้วครับอาจารย์อวยพรคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับก็อวยพรให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในการเทรดแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ ศึกษาก่อนที่จะเข้าลงทุนแล้วก็พยายามพึ่งพาตัวเองมากที่สุดนะใช้ความรู้จากประสบการณ์ของเราพยายามอย่า เอาข้อมูลข้างนอกมากนะบางทีเป็นเรื่องของเฉพาะข้อมูลที่เป็นความคิดเห็น
อืม
สำคัญโดยที่ไม่ based on จาก fact ของ data นะครับอันนี้สำคัญเพราะว่าเราเคยมีปัญหามากหลายๆปีที่ผ่านมาเรื่องของการ manipulate ราคาหุ้นต่างๆตรงนี้นะสำคัญแล้วก็ พยายามอย่าลงทุนใน yield ที่เกินความจริง ให้คนหลอกไปลงทุนแล้วก็ได้ผลตอบแทนมันไม่มีในโลกนี้นะครับมันก็คือผลตอบแทนที่เหมาะสมในตลาดเป็นยังไงก็คือเราสมควรจะได้ประมาณเท่านั้นก็คือ
ครับ
อย่าอะไรที่มันเกินให้มันลดลงมาอะไรที่มันขาด
ก็เติมเข้าไป
ก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับ
ครับ ได้ครับ ครับ ครับครับ
โชคดีสุขีปีใหม่ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ